นายกรัฐมนตรีเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาก็มอบหมายให้กับรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายบริหารนะครับเดินทางเอาช่อดอกไม้ไปแสดงความยินดีกับคุณมีชัยฤชุพันธุ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญครับหลังจากการออกเสียงประชามตินะฮะไม่ว่าจะเป็นการถามว่ารับหรือไม่รับแล้วก็คำถามพ่วงผ่านทั้งคู่ครับ
ครับ
โดยในวันพรุ่งนี้นะครับทางนายกรัฐมนตรีก็จะเป็นประธานการประชุมคณะรักษาความสงบแห่งชาติร่วมกับคณะรัฐมนตรีครับเพื่อจะหาแนวทางหลังจากการออกเสียงประชามติโดยผลที่ออกมาก็คะแนนส่วนใหญ่เห็นชอบทั้งสองคำถามนะครับ
ครับซึ่งหน้าที่ของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญจากนี้รอกกต.ก่อนครับให้กกต.รับรองผลการออกเสียงก่อนถึงจะนำร่างรัฐธรรมนูญมาแก้ไขได้โดยที่ไม่ต้องไปหารือกับสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช.เพราะว่าขั้นตอนนี้เป็นเพียงการเพิ่มบทบัญญัติให้รัฐสภาเป็นผู้เลือกนายกในช่วงห้าปีแรกส่วนกฎหมายลูกต้องทำทั้งสิ้นสี่ฉบับครับก็จะไปปรึกษาหารือกันกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก่อนที่จะพิจารณาต่อไปโดยที่จะเปิดโอกาสให้กับพรรคการเมืองมีส่วนร่วมแต่ท้ายที่สุดแล้วคุณสมบัติของพรรคการเมืองที่อาจจะไม่สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อย่างไรก็ต้องดูอีกทีหนึ่งครับยังไม่ได้ยืนยันเกี่ยวกับเรื่องของการยุบพรรคการเมืองฮะ
เมื่อทันทีที่รัฐธรรมนูญประกาศใช้เนี่ยระยะเวลามันจะถูกบีบบีบคั้นมาก เพราะว่าสูงสุดที่คณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญจะทำก็คือสองร้อยสี่สิบวัน แต่นี้ก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันก็มีขั้นตอนตรงที่ว่า จะต้องแก้แก้ไข บทเฉพาะกาลเพื่อให้สอดคล้องกับ กับไป คำถามพ่วง <coughs> ซึ่งตรงนี้เราก็กำลังรอ ผล การประกาศผลเป็นทางการจากกกต.แต่ว่ามันจะเริ่มนับหนึ่งเมื่อเมื่อกกต.ประกาศผลเป็นทางการ แล้วเรามีเวลาสามสิบวันที่จะแก้